น่ะแค่นั้นหา
เดี๋ยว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 
ไอ้ท็อปลาก ไอ้ท็อปลากดิ
ไปต่อ
ในนั้นน่ะเออในเน็ตอะลากลากไป
ไป
ลากไป
ไปต่อ
เดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคาดก่อน
ไปต่อไม่ได้
ท็อปถ่ายรูปไว้ ไอ้ถ่ายรูปไว้
ลำบากก็ต้องมาเอาอีกอ่ะ
เดี๋ยวกูทำใจก่อนไอ้เหี้ยวิวบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลย
เออแม่งหวิวนะ
เธอก็มองตรงๆไปเนี่ย
กูมองตรงๆเลย
โอ้ยยายฝนไปนู่นแล้วอ่ะ
เออยายฝนเก่งอ่ะ
อุ้ยได้ปัดก็ไปไม่ได้
เออ เออ เธอมาตั้งสองชั้นสามชั้นเนี่ยเธอดูเนี่ย
กูกลัวความสูง
กูหาอะไรมองตรงๆนู่นนู่นนู่นเอา
เดี๋ยว
ลากแม่งไปเลย อืม
หากัน
ฮะ
ลำบากไอ้เนี่ย
ลำบากแล้ว
โดนทิ้งแม่ง
นอนก็ไปกันนู่นแล้วนู่น
ฮะ
หุยขนาดอันนี้แค่น
อย่าเปรียว้
อยๆนะเนี่ยเนาะ
อย่าเปรียว
ถ้าไปตรงไอ้อะไรวะ จังหวัดอะไรวะ
จ้าจ้าไปอาบน้ำในคลอง
มันมัน
ไอ้เหี้ยกูไปไงวะ
เหยียบคานเหยียบคานเหยียบตาม
หลับตาทำไม
ฮะ
เอ้า ไป
นะ
ไป ไปเลย ไปดิไปดิ
ไปดิ เร็ว
เหยียบตามคานไปเลยเหยียบคาน
เออ
เร็วกูหลับตาแล้ว
เหยียบคานไปเลย
ว้าย
เหยียบไปเลย
เอ้ยเท้าหลุด
ว้ายว้าย
มาถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเลย เหยียบคานไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเย้
นี่เธอถ่ายรูปตรงนี้
ย อ้าย
ไม่ใช่
เฮ้ย
เดินไปสิ
เธอจะถ่ายรูป
เฮ้ยไอ้ย่าไอ้เหี้ยกูกลับไม่ได้
ไปเร็วๆ
เฮ้ยอย่ามองล่างอย่ามองล่าง
ไป
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเอ้ยคุยมองล่างเจียวชิบหาย
ไปดิ
โอ้ยทอมมึงเฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วๆ ใจกูจะขาดแล้ว มึงไปเร็วๆได้ไหม
โอ้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ย ตายแล้วกูมาทำอะไรที่นี่ ตายแล้ว
เยี่ยวิวบุบบุบเลย
ตายแล้ว
ไปไอ้ท็อปไปพายนัดเดินนำ
ไอ้ห่า
เธอเธอเดิน
ไป
ไปต่อไงล่ะ
กลับอย่างนี้แล้วเธอเดินอย่างนี้อย่างนี้เอาเร็ว
อุ้ยไอ้เหี้ย แล้วกูจะไปต่อไงเนี่ยมันเลี้ยว
ไปเดี๋ยวให้ท็อปกับนัดเดินไปก่อน
วิ่
ว้าย
งเออเธอเดินไปเลยเดินไปเลยไม่มีอะไรนู่นมองนู่น
เอ้
เออเดินเฉยๆอ่ะไม่ต้องไปสนใจมัน
ย มันจะตกอ่ะ
เธอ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 
เออมันลื่น
เธอเธอกูทำ
โอ้ยเหยียบตีนแล้ว
หยุดกินกันแล้ว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งมันจะไหล
เฮ้ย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  โอ้ย
สกายวอล์กสกายวอล์ก
อยากมาตะกายวอก
เอากูมาทำอะไรวันนี้
เฮียเอ้ยเฮียมันจะแตกไหมเนี่ย
ไม่เรามาเล่นอะไรที่มันไม่
ไม่ อีกแค่ลอกกูก็จะบิน เดี๋ยว
ไปสิ
ตายแล้วมั้ง
กูเหงื่อแตกไปหมดแล้วแค่ลอกกูเนี่ย
เออเหงื่อออกวะ
พี่จะลอกผมจะตายไหม
มัน ไม่ไม่รู้สึกร้อนวะ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยรอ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 
พี่เจสิ.